เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft เกมเอาชีวิตรอดนะที่เราต้องเอาชีวิตรอดอยู่บนแพแบบเงาๆคนเดียวซะที่ไหนกันล่ะ <laughs> เพราะเรามากับเพื่อนด้วยนี่เรามากับเพื่อนเราเจออะไรรู้ไหม
ครับ ก็
อุ้ยเอาล่นเฮ้ยเฮ้ย
ตายอีกแล้ววะเอ้า เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
<laughs> ช่วยด้วยโอ้ยโดนกัน <laughs> มาถึงก็หล่นเลย
เฮ้ย ตาอีโลห้านะครับ
นี่ตาอีโรห้ามี
ไป
channel ด้วยนะคนนี้ตาอีโรห้าก็ชื่อชื่อ channel ก็คือตาอีโรห้าเลย
ตายเฮลแหละ
นี่เรามาเล่นเกม Raft กันอย่างแรกเดี๋ยวเราต้องต้องต่อแพก่อนนะเดี๋ยวเราจะฟาร์มของก่อนเฮ้ยอย่าแย่งกัน
เอ้ย
<laughs> อย่าแย่งกันสิ
ผ้ากลางมาเลยเมื่อกี้ถึงมาเนี่ยเอาเอาเอากล้องก่อนเอากล้อง
เอาถังเอาถังเราจะต้องเอาถังก่อน ถึงไหมนะมันดูเหมือนไม่ถึงเลย
ถึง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 ยังไง
เดี๋ยวเราฝั่งซ้ายให้ให้ตาเอาฝั่งขวาไป
เดี๋ยวฟังขวาไป
เก็บเก็บเก็บมาทุกอย่างตรงนั้นมีกล้องสองอันเลยอะลังไม้อะเห็นปะถังไม้สองอันแต่มันดูไกลเกินไปนะ
ใช่ ถึง
เราต้องคราฟอันนี้ก่อนนะ building hammer ต้องใช้เชือกสองอันนะ
ถ้าไม่ถึงก็ลงไป
ให้ไม่ถึงตากันลงไปเลย <laughs> ลองลงไปดิ ลงลงไปไม่มีตัวอะไรเอ้ย
ถึง
จะเบียดกัน
มันอยู่ไหน มันไม่
ถึงปะถึงอยู่นะถึงอยู่
ไม่ถึงหรอก ถึงว่าถึงถึง
ถึงถึงกับบ้าเลย
เอ้ยเอ้ยถึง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 ไงมาแล้ว
ถึงอยู่ต้องรอให้มันไกลกว่านี้
นี่ไงได้ละอันหนึ่ง
มาคนละอันเลยคนละอันนี่โยนไปเลย นี่เดี๋ยวอันที่สองเราเอาเอง ถึงแน่นอนนี่ติดมาแล้วโอเค
มันกว่าก็ถึงเหมือนกัน
เก็บมาปุ๊บ
ไอ้ข้างหน้ามีเกาะนะ
ข้างหน้ามีเกาะไหนนั่นไง
เนี่ยนั่นไงมีเกาะ
เราเห็นเกาะแล้ว มาเปิดมาปุ๊บเราก็เจอเกาะกันเลยครับ เราจะต้องลงเกาะแล้ว <laughs> ลงไปที่เกาะ นี่มีถังจะมาหาเราด้วยเก็บเก็บอุ้ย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 ฉลามมาเฮ้ยอย่า
อุ้ย ลงบ่อยจริงๆเลย
<laughs> ใจเย็น ลงไวจังเลยเนี่ยสงสัยไม่ได้อาบน้ำอยากอาบน้ำเหลือเกิน <laughs> ลงน้ำไวเหลือเกิน ของตอนนี้เราได้เชือกหรือยังเนี่ย
ตาย
ได้เชือกแล้วหนึ่งอัน ต้องการเชือกอีกอ่ะอีกอันหนึ่ง
อู้
ลงน้ำไวกัน <laughs> ลงน้ำไวกันจังเลย
แพมันเล็กไงแพมันเล็ก
แพมันเล็กมันเบียดกัน อ่ะได้ได้นี้มาแล้วโอเคได้ปลามาแล้ว
ไหน หาก่อนอันหนึ่ง
ปลามาแล้วขอคราฟเชือกก่อน เราจะต้องคราฟ building ก่อนนะ building hammer นี่เราจะได้แบบต่อแพได้เดี๋ยวเราเป็นคนต่อแพเอง เดี๋ยวเราต่อแพเองนะต้า
โอเค
จะได้แบบต่อแบบสวยๆเลยจะถึงเกาะแล้วอะเดี๋ยวต้องลงไปที่เกาะแล้วแหละ
ใช่
ไปที่เกาะเราจะไปโดยที่ไม่ไม่จอดเรือด้วย <laughs> เราจะไปแบบไม่จอดเรือ เดี๋ยวเราต้องเราต้องต่อแผลเพิ่มนิดหน่อยเดี๋ยวจะขยายเราขยายให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ ขยายให้เป็นสี่เหลี่ยมไปเลย หนึ่งขอดูก่อนนี่อ่ะ อุ้ยอุ้ยฉลามมา
เฮ้ยโอ้
ทำอะไรได้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้
ปล่อย ไม่ได้ ไม่ได้แบบยืนดู
เอาฮุกไปเกี่ยว เพิ่งสร้างมาเอง เพิ่ <laughs> งสร้างมาเมื่อกี้นี้เลย ทำลายทิ้งไปแล้วอ่ะโอ้โหฉลามมันโหดร้ายมาก
เราขึ้นไปอีก
นู่นๆมีกล้องสี่เหลี่ยมอะ
กล้อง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 
กล้องสี่เหลี่ยมกล้องสี่เหลี่ยมถึงไหมเนี่ย
ถึงปะน่ะ
ถึงปะ ถึงไหม <laughs> ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงถึงปะถึงปะ
ถ้าถ้าไม่ถึงก็ ถึงไหมถึงไหม ถึงปะ
โอ้โอ้เอ้ยถึงมันมันเลยนะเมื่อกี้
ถึงไหมเนี่ยอันนี้ถึงปะเฮ้ยโอเคได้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 อยู่ กล่องนี้ได้อะไรมั่ง
ขึ้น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 
ได้พวกรอรอบีดได้พวกผลไม้มาโอเค ผลไม้สามารถเอาไปปลูกได้เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกัน
เดี๋ยวเราขึ้นเกาะด้วยความรวดเร็ว
เออเราควรจะสร้างไอ้พวกอาหารก่อนนะ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีของ
เนี่ยมันจะมีแบบที่ต้มน้ำแล้วก็
ใช่
ที่ยักษ์อุ้ยได้ยินเสียงคนโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> โดนฉลามกัดเหรอเมื่อกี้นี้
อุ้ย โดนแทะโดนแทะใช่โดนแทะ
ไอ้ตรงนี้มันเอาได้นี่เนี่ย
แต่เดี๋ยวนี่มันมี ทุบใช้ฮุกทุบนะเราได้สแคปมา
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยกระโดดเออ
เรียบร้อยหันไปนี่เจ้าฉลาม <laughs> บอกให้เจอหน้ากันอีกแล้วเจอบ่อยจังเลย <laughs> ทำไมเราเจอกันบ่อยจัง
ดอกไม้ดอกไม้
แพเราแพเราจะไม่ไปใช่ไหมเนี่ยเราเฝ้าแพให้ต้าโอเคให้ต้าไปหาของบนเกาะเลย
โอ้สุดยอดมาก แบ่งงานกันได้ดีมากเลย
<laughs> งานจะได้ดีไอ้ตรงนั้นมีพลาสติกอยู่นะ
ไหน เก็บ
<laughs> ไม่ลงไปเก็บเลยล่ะเปลืองฮุกนะเปลืองฮุกนะ
เอ กระโดดไปดิกระโดดไปไม่ไรฮุกฮุกถูก
ตอนนี้เราขาดไม้หกอันแล้วก็พลาสติกสี่อันนะจะได้สร้างน้ำได้เนี่ยเออมันต้องใช้อะ แล้วเราจะเราจะออกจากเกาะยังไงเนี่ยเรือมันยังติดอยู่เลยเนี่ย เอาไม้ตรงนั้นอะ
อ้าว เฮ้ยเนี่ยไง ดันได้ดันได้ดันได้
ดันได้เหรอ
ใช่ดันได้ลองดันดู
แต่มันต้องต้องตามทางลมอยู่ดีนี่เราไปเอาไม้ก่อนเราว่ายน้ำเก็บว่ายน้ำเก็บไม้เลย ดูฉลามให้ด้วยนะ ได้ล้อฉลามไว้นะ
ไม่ดู เออ
ล้อฉลามไว้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจเลย
ใจเย็นใจเย็น ทำดีทำดีทำดี
โดนกัดโดนกัดไปแล้วไปแล้วไปแล้วฉลามโอ้โหเสียเลือดไปครึ่งหลอด โดนกัดรัวๆเอ้ยตรงนี้มี scrap เต็มเลย
ไหน
เรา scrap ก่อนนี่
อุ้ยอุ้ย
โอเคตาล่อไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> พัดกันล่อคนละทีนะ
คนละทีคนละที
เอา scrap เอา scrap นี่ได้ scrap มาเราจะไป craft ของไง ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวฉลามมา แล้วเมื่อไรเรือเราจะออกจากฝั่งเนี่ย
เราต้องดันไงเนี่ยดันเนี่ย
เรือเล็กคนออกจากฝั่งได้แล้วนะ
<laughs> เล็กมากด้วยตอนเนี้ย
มันจะติดนานเกินไปนะเฮ้ยตรงนี้มีไม้เดี๋ยวเราเอาไม้ตรงนี้ด้วย
มีสแคปปะ ไม่มี
scrap มีอยู่สี่อันเอาไม้ก่อนนี่นี่ เฮ้ยไม่ถึง
ไม้หินเรามีหินปะ ต้องใช้หินเยอะมากเลยนะ
เอาไม้ตรงนี้ หินไม่มีเลยอะหินมันต้องหาจากถังนี่เอาอันนี้ก่อนเอาไม้เอาไม้มา
มันข้างไอ้นี่ก็มีในน้ำอ่ะ
เอาไม้มาให้หมดเลย
ไม่เอาไม่เอา
เรือเราคงไม่โดนกินใช่ไหม เอาฉลามจะกินเรือเรานะ
ไม่โดนหรอก ดันเรือดันเรือดันเรือ
เฮ้ย
เอ้ย
<laughs> มันกัดเหรอ
ใจ ใช่โดนโดนปะไม่โดนเนี่ย
ตกใจเลยนึกว่ามันจะกัดเลยไม่โดนไม่โดน คาดพลาสติกสองอันนะมีไหมเอ้ยเอ้ยนี่ไงโดนมาละ
โอ้ยเนี่ยโดนเต็มเต็มบอกเลย
นี่ไงไม่โดนมาละโดนเต็มเต็มเลยครับ
ตาไปใหญ่สองอันนะ
ใช่พลาสติกสองอัน
อ่ะเอาไป สองอัน
โอเค เอามาเราจะค้าไปนี่ที่ต้มน้ำนะ เราจะแบ่งโซนไปเลยแล้วกันนะ ให้มีแบบโซนอาหารโซนอะไรไปเลยวางไว้กลางนี่แล้วกันปุ๊บ อ่า โอเค แต่เราต้องมีแก้วน้ำด้วยอะต้องใช้พลาสติกสี่อันนะ แก้วน้ำอะ แล้วเมื่อไรเรือเราจะออกจากฝั่ง <laughs> ดันที่ดันดัน
ลำบากเลย
ออกยังไงเนี่ย เราต้องรอรอลมอะรอแรงลมมันพัดเราไปอีกทีหนึ่งนะ
ต้องทำไงอ่ะ ใช่
เดี๋ยวเรารอไปเรื่อยๆแล้วกัน เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าแบบลมมันจะพัดไปอีกทีหนึ่ง ติดเกาะครับ ติดเกาะ เนี่ยทำทำได้แค่ติดเกาะ เราขึ้นต้นไม้ได้นี่
ใช่
โอ้โห เป็นชาวเกาะแล้วตอนนี้ ชาวเกาะ นี่แอบได้ต้า เห็นแล้วเปล่าเราอยู่ไหนหรือเปล่า
ไหน ผมไม่เห็นเนี่ยชื่อชื่ออันนี้เลย
<laughs> ไม่เห็นก็ว่าแล้วชื่อชัดขนาดนี้
ชื่อชัดมากเลยน่ะ
เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากรอ เนี่ย มันต้องสร้างไม้พายหรือเปล่า
ขยับขยับนี่นี่นะขยับขยับขยับ
ไม้พายมันใช้อะไรมั่งอะ
ใช้ของเยอะนะ
โอ้โห ไม่มีเลย พลาสติกหก เชือกสอง แล้วก็ไม้สี่ มีไหม ถ้ามีไหมเฮ้ย อุ้ย ฉลาม
เอ้ยมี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 เรามีไม้พายนี่ครับเดี๋ยวไม้พาย
ทุบมัน
ทุบอะไรเอาไม้พายทุบ
<laughs> ทำอะไรไม่ได้นอกจากทุบได้ปะ
ไม่ได้
ไปแล้ว
โอเค
โอเคนี่ตาให้ตาพายไป
ไปแล้วไป พายพาย
พายไปเลย นู่นนู่นตรงข้างหน้ามีเกาะเห็นปะข้างหน้าน่ะ
อะไร ไหนมันไม่ใช่เกาะไม่ใช่เหรอ
น่ะมันมันเหมือนเป็นแพอะมันเหมือนเป็นเป็นเรือ
อ่ะลองลองพายไป
ลองไปลองไปลองไป ลองไปทุกที่ครับ เดี๋ยวเก็บของให้ให้ตาพายไปแล้วกัน มุ่งหน้าไปสู่ตรงนู้น
เก็บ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 
อะไรก็ไม่รู้
ต้องหาพลาสติกกันเนี่ย
เราจะไปที่นั่น พลาสติกเดี๋ยวเราเก็บให้
เพราะว่า
ไม่เป็นไร เก็บได้อยู่ เฮ้ยตรงนั้นมีถัง เดี๋ยวเอาถัง เอาถังน่าจะได้พลาสติกเยอะนะ มาเลยครับ มาเลย นี่เกี่ยวมาเลยปึ๊บ
ใช่ใช่ โอ้ยตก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 
ได้หินมาด้วย แล้วก็ได้พลาสติกมาหนึ่งอัน
ไป
เก็บของต่อ
ไป ไปเราจะพายไปหามันเลย
น่ามันน่าจะเป็นของนะอันนั้นน่ะ
โอ้
น่ะ
ไหนมันเป็นเหมือนเรือเอ้า
มันน่าจะมีของอยู่ ใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่แหละ
น่าจะมีนะ น่าจะมีของอยู่แล้วแหละ
แล้วทางขวามีเกาะใหญ่เลยนะใหญ่แบบเออใหญ่นะ
ไหน ทางขวา
ทางขวาของเนี่ย เนี่ยเนี่ยอยู่งานอ่ะ
มองไม่เห็นต้องใช้สายตามอง
ใช้ห่างตาใช้ห่างตา
ใช้ใช้ห่างตา ใช้ห่างตามอง
ใช่
มองไม่เห็นอะ นี่ขนาดใช้ห่างตามองแล้วนะ
ตาไม่ดีไงบอกแล้วให้กินอันนี้ไงบำรุงสายตา
สงสัยต้องตัดแว่นแล้วแหละ <laughs> สายตาไม่ค่อยจะดีเลย
เฮ้ยตรงไปนี้ไปนี้ไปนี้
โอ้โห มืด มืดตึบเลยครับ
ไปไปพาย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 
เฮ้ย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ข้างหน้าเองตา
โอ้ยเหนื่อย
อีกนิดเดียว
เหนื่อยเหนื่อย
โอ้โห <laughs> โคตรช้า
มีอะไรอ่ะ
ฉลามอยู่ข้างหลังนะ
อย่าไปกลัวกระโดดไปเลยไปเลย
ไปเลยก็น่าจะร่วงอ่ะ น่าจะโดนเป็นอาหารฉลาม
เฮ้ยไม่หรอก เนี่ยได้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เนี่ยของของจริงด้วยเนี่ยเหลืองแสงด้วย
ก็เข้าไป เก็บมา
แล้วนี่กลับมาเลยกลับมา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 
อย่านะ อย่ากัด อย่ากัดเรา <laughs> เฉียวมากเฉียว
อุ้ยเจียวตูด
เฉียวหลัง อุ้ย เอ้ามันจมเลยอ่ะ
อะไรอาว
พอเราเก็บไป้ปุ๊บมันจมเลยนะ ได้อะไรมาด้วยอ่ะ เป็น metal oil อ๋อ เป็น เป็นนี่เหรอ เป็นเหล็กเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
แล้วก็ได้สูตรอาหารมาด้วยนะ เหมือนจะได้เหล็กมา
เหรอ
ได้เหล็กมาเออมันเป็น metal ore แล้วมันต้องเผาหรือเปล่าเนี่ย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเรากินน้ำก่อนดีกว่า
<laughs> เออใช่ตอนนี้เราหิวน้ำมาก
หิวน้ำมากเลย
<laughs> เราจะตายกันแล้วเราควรจะหาเอ้ยข้างหน้ามีเกาะนี่ไงเราเห็นเกาะแล้วแป๊บนึงเราขอเก็บไม้ก่อน
ไม่มีพลาสติก พี่ดังใช้ห่างตามอง
เนี่ยมีเกาะอยู่ข้างหน้า
โคตรชัดบอกเลยห่างตา
เรามีไม้พายเราก็ต้องแบบพายไปโอเคพายเขาก็ไปพายไป เดี๋ยวเก็บของเองอุ้ยตรงนั้นถัง ถังเดี๋ยวเราเก็บให้ ชึบอุ้ยไม่ถึงแป๊บนึง
ถึงปะ เฮ้ยถึงเอาไม่ถึงเอาไม่ถึง
เก็บไม้เก็บไม้ เอานี่นี่นี่ดักไว้เออ
เอ้าไม่ถึง
นี่นี่เออเรียบร้อยได้แล้ว ปึ๊บได้ไม้เยอะมากได้เชือกด้วยเอ้ยพายพายเขาพายเขาฟังหน่อย
ข้ามเกาะข้ามเกาะ เขาฟัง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 
เดี๋ยวมันจะเลยเดี๋ยวมันจะเลย เราต้องเก็บพลาสติกด้วยเอ๊ะเก็บตรงนี้อ้าว
เอาแล้วเอา
อ๋อเอาไปแล้วโอเค
ขโมยขโมย
ขโมยไปต่อหน้าต่อตาเลย นี่เก็บน้ำกินด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกัดไอ้นี่
โอเคเฮ้ย ไปกันไป
จัดการมันมันกัดตรงที่มีน้ำด้วย
เฮ้ยเฮ้ยสามโอ้โห
โอเค โอเคมันฉลาดมากมันเลือกได้ถูกจุด
เฮ้ยเกาะเรียบร้อยเอาขึ้นเกาะได้ไปเนี่ยขึ้นได้แล้วแต่ว่า
ไม่ได้อะ
ไม่มีน้ำมาเลย
ไปต่อไม่ได้แล้วแหละ <laughs> โอเค เราต้องข้ามก่อนนี้แล้วเลยถ้างานอะมันเลยไปแล้วอะ
ข้ามไหมข้ามเลยนะ
ข้ามไปเลยใช่ข้ามไปเลยเพราะว่ามันเลยแล้ว
ข้ามซ้ายไปเลย
เลยไปแล้วอ่ะเราข้ามเกาะนี้ไปเดี๋ยวไปเกาะอื่นก็ได้ <laughs> เรือเราแบบไม่มีสมอเรือไงเราก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้เราต้องคราฟที่นี้ด้วยนะ ที่ปิ้งปิ้งป่าเนี่ย ที่ปิ้งปลาเออเราจะกินปลา นี่ เราสามารถขับได้แล้วตอนนี้เอามาเลย Simple Grill เป็นในนี่ที่ย่างนะที่ย่างแบบเรียบง่ายวางไว้อย่างนี้ดีไหมถ้าวางไว้ติดกันสองอันนี้มันจะโดนกัดแตกว่ะจะวางไว้แบบนี้ก็ได้
ก็วางวางเป็นบล็อกไปเลยบล็อกไป
เป็นบล็อกบล็อกไปเลยแล้วกัน ปึ๊บอ่าโอเค
โอเค
ต้องการของกินด่วนอ่ะย่างย่างย่างอาหารอันนี้มันกินดิบๆได้หรือเปล่าอ่ะ
อ่า อะไร
มันกินแล้วมันเพิ่มไหมอ่ะ ไม่น่าเพิ่มนะมันต้องย่างก่อนไหมพวกผลไม้อ่ะ
คืออะไรอะ ได้นะกินได้แต่ว่าเพิ่มแต่ว่าเพิ่มน้อยมากๆน่าจะได้แหละ
กินได้เหรอ ลองกินสิ อ๋อเพิ่มโอเคเพิ่มน้อยน้อยมากจริงๆอ่ะ <laughs> น้อยแบบสุดๆเลยนะตักน้ำเติมด้วยโอเค เราไปต่อเราต้องไปฟาร์มของต่อตอนนี้ต้องกลางคืนกลางคืนเร็วมากเลยนะ
ใช้ ใช้ห่างตามองนะ
อะไร ต้องหาเกาะหาเกาะ เราจะหาเกาะเอ้ยนี้มีถัง
ไอ้เจอทางซ้ายทางซ้ายมีเกาะ จะพังแล้วเนี่ยน่าทางซ้าย
ไหนอะ ไม่พายจะพัง
ไปได้อะ
แล้วปล่อยให้เรือมันแล่นไปดีกว่าไหม
ใช่
เรียกว่าเรือได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เรียกว่าเรือได้หรือเปล่ามันดูไม่น่าใช่เรือนะตอนนี้
แล้วก็แผ่นไม้แผ่นไม้ที่มันพัง
แผ่นไม้ที่ลอยน้ำอยู่
เออ
<laughs> แต่เพก็ไม่ใช่มันคือแผ่นไม้เฉยๆเลย โอเคเดี๋ยวเราสร้างใบเรือดีกว่าจะได้แบบแล่นไปได้นี่สร้างมาแล้วหาจุดวางดีๆก่อน นี่มันสี่คูณสี่วางตรงนี้เลยตรงกลางของเรือเรานะ แปะเข้าไปโอเค นี่เดี๋ยวเราต้องเอาใบเรือลง เราจะเล่นไปนู่นไปนู่นแต่มันก็ต้านลมอยู่ดีนะ <laughs> เพราะลมมันไม่ได้ไปทางนู้นอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องไปก็ได้นะ มันไกลเกินอ่ะไปทางซ้ายดีกว่า
มันไกลอ่ะใช่มันไกลนิดหน่อย มืดแล้วด้วยตอนนี้เราน่าจะไปก่อนมันไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ย เราต้องสร้างธงเนี้ยเอาไว้ดูลม
เฮ้ยทางซ้ายมีทางซ้ายทางซ้ายมีเกาะทางซ้ายมีเกาะซ้ายมีเกาะ
ไหน ทางซ้ายมีเกาะโอเคนั้นนั้นนั้นเลี้ยวซ้ายเลย ไปเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราไปมุ่งเกาะอื่นตอนนี้เรามาจะถึงเกาะแล้ว เกาะที่เราแบบจะจะจะได้เข้าไปสักทีหนึ่ง <laughs> จะได้เข้าไปสักทีหนึ่งสักเกาะหนึ่ง
เราพลาดหลายเกาะแล้วเนี่ย
แบบข้ามมาหลายเกาะแล้วนะตอนนี้ <laughs> กว่าจะเจอเกาะ
ไม่ทิ้งสมอเลยดีวะหรือว่าไม่ต้องทิ้ง
ทิ้งไปก็ได้นะเอ้ยหรือว่าไม่ต้องอ่ะลองดูลองไม่ต้องลองไม่ต้องทิ้งนะ
เปลืองอ่ะ ลองลองเออลองลองดูว่ามันติดหรือเปล่า
เพราะว่ามันไม่น่าไปนะมันอุ้ยอุ้ยมันลมแรง เฮ้ยลงไปเก็บ อุ้ยอะไรเนี่ย
ได้ปะ
อุ้ยลมแรง ลมแรงมาหวังว่าเรือเราจะไม่ลอยไปนะมันติดไหมอ่ะ
ก็ติดเอ้ยทิ้งดีกว่าสมอเรือเผื่อๆเลยนะ
มัน มันมันก็มันก็ดูไม่ติดแต่มันเกาะมันเล็กนะเรารีบๆก็ได้นะ
ทิ้งไปเลย อืมอ่ะทิ้งไปละไม่ทันละ
เดี๋ยวโอเคทิ้งไปแล้วก็ไม่เป็นไร
ช้าไปหน่อย
เก็บของเก็บของเกาะแรกของเราไม่ใช่หรอกเกาะที่สองอันไหน
ไม่เดี๋ยวจะอันเนี้ยดำน้ำด้วยไง น้ำเก็บของรอบรอบรอบเกาะด้วย
อ๋อเออ เราต้องดำน้ำเก็บของที่มันเป็นพวกสแคปด้วยนะ เราจะเอาทุกอย่างให้หมดเกาะ
เออเราก็ต้องคราฟนี่ด้วยนะ คราฟขวานอ่ะ
ขวานเหรอขวานเราครับได้หรือยังตอนนี้เออ
ค่าหินอันหนึ่งอ่ะมีปะ
ขาดเชือกหนึ่งอัน
อุ้ยตรงนี้ scav เต็มเลยอุ้ย
มีหินให้มีหินให้ อุ้ยฉลาม <laughs> ตาตามาเอามาเอาขวานมามาเอาไอ้นี่ต้องการอะไรนะหินใช่ไหม
ฉลามไงฉลามด้วย หินอันหนึ่งอันหนึ่ง
อ่ะโยนมาแล้ว โอเคแล้วเราก็ครับ
คืออันนี้เยอะมากเลยเมื่อกี้ตรงนั้น
มาแล้วโอเค
ที่นั่นนะคือ scav เยอะมาก
แคปเยอะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ ตอนนี้ของเต็มอะของเต็มตัวเลยอะขอเก็บของก่อนได้ไหม
ครับของครับที่เก็บของ
เราต้องการไอ้นี่ต้องการหีบเก็บของเพิ่ม หีบเก็บต้องใช้เชือกสองอันเราน่าจะมีอยู่นี่อ่ะ โอเคครับมาเลยเรียบร้อย ต้องดูด้วยว่าอันอันเก่ามันเปิดทางไหนโอเคเปิดทางนี้เราจะวางให้เหมือนกันเลยนะวางไว้ข้างหลังนี้ก็ได้ เอ่อขยับมานิดนึงนี่วางเข้าไปโอเค วางตรงไหมเนี่ย <laughs> มันจะวางเบี้ยวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกเรามาใช้เก็บของเฉยๆนะ เก็บพวกเมล็ดพันธุ์ไปให้หมดเมล็ดพืชอะไรเนี่ยเมล็ดดอกไม้อะไรก็เก็บไปให้หมดเลยนี่เก็บไปเลยอันนี้ด้วย โอเคเอ้ยนก เอาไม้จิ้มได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาไม้จิ้มนกเลย เดี๋ยวเราไปตัดไม้ดีกว่านะ เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนมีคนโดนฉลามกัดอุ้ยอุ้ย
ไม่เหมือนหรอกมันสลับกัน
มีซอกมีซอกตรงนี้ ตรงนี้มีซอกด้วย
คือฝนมันตกมาเลยเนี่ย
พายุแรงอ่ะ
เลย
มันน้ำมันขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหม
ใช่น้ำมันขึ้นลงแล้วมันอันนี้ไม่ได้อะ
น้ำมันขึ้นลงไม่หยุดเลย
ตีไม้ไม่ได้
ทุบทุบ ลุมลุมทุบ โอเคเรียบร้อย
เออ
ไปขุด scrap ต่อ
เนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้านี้เต็มเลยข้างหน้านี้เต็มเลยแต่น้ำมันขึ้นลงอ่ะมันขุดยากมากเลย
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
scrap scrap อ๋อ ลงไปก่อนเลย
เยอะมาก
เดี๋ยวเรารอสมทบ เดี๋ยวรอให้ฉลามมาก่อน
คนละทีคนละที
<laughs> ฉลามไม่มาหรอโอเค
เอ้ย มีหอยด้วยนะ เป็น Giant Crab
เราขุดให้หมดอันนี้อะไรอ่ะอันนี้หอยเหรอ
เก็บหอยได้ด้วยกด E เก็บอ่ะ
stone เอ้ามีหินด้วยนี่
ฮะ
มีหินด้วยนะ
ใช่มีหินด้วย
เก็บหินก่อนหินก็ใช้เยอะเก็บไปหมด เก็บไปให้หมดเลยครับฉลามไม่เห็นมาเลยอ่ะ
เอ้าอันนี้แล้ว
พูด เฮ้ยฉลามอยู่นู่นฉลามอยู่นู่น
ของเต็ม
ของต้าเต็มเหรอ ฉลามมันไม่มายุ่งกับเราโอเค ไม่ต้องมายุ่งหรอก
เยอะแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนมันมาเหมือนมันมา เฮ้ยมาไม่ได้ละสิ น้ำตื้นอ่ะน้ำตื้นอ่ะมาไม่ได้ละสิ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ลงไปนิดหน่อยไม่ได้เลยนะจะเข้าหาอย่างเดียวเลย เออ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 
โอ้ยโอ้ย เออแทงแทงอื้อหือ
ขึ้น ขึ้นมาบนบกเลยนะ <laughs> ฉลามบกฉลามบก
ใช่
นี่นี่เราขุดขุดของต่อ
นี่แหละอุ้ยเอ้าตัวอีกแล้วอ่ะมันกัดสองรอบแล้วนะ
ช่วยกันช่วยกันอุ้ย มารัวๆเลย ขึ้นบกมันไม่นับหรือเปล่ามันอาจจะอุ้ยหอกไอ้นี่ไม่ใช่หอกสมอเรือเราพังไม่ใช่สมอเรือหมายถึงว่าฮุก
เดี๋ยวรอให้รอให้รอให้รออยู่รออยู่
โอเค ล่อไปต้าล่อไปตอนนี้ออกซิเจนจะหมดแล้วเนี่ยต้องขึ้นน้ำก่อน
เอ้ยมันไปหาแล้ว
ตาเออโอ้โหมันมันกัดรัวมากเลยอะ
เฮ้ยตัว
มันมารัวๆเลยครับเฮ้ยไอ้นก
แทง
นกนกนี่มันเฮ้ยเดี๋ยวจิ้มเลยเดี๋ยวจิ้มเลย <laughs> นกมันมาแย่งพืชเราเก็บก่อน นกมันมากินอ่ะปลูกซ้ำด้วย
ต้องเอามาสักหน่อยนะไอ้ตัวเนี้ย
วันนี้รองเท้าสามารถปลูกพืชได้ด้วยนะเราเพิ่งรู้เลยว่ามันปลูกพืชได้ในรองเท้า ไปออกออกออกนอกเกาะดีกว่าไปกันต่อดีกว่านะ
เอาเลยนะทีมพวกนะ
ตัดสมอเลย
โอเค
ตัดทิ้งไป เราทำถูกใช่ไหมเนี่ยมันคือมันต้องตัดอย่างนั้นใช่ไหมหรือว่ามันเก็บได้อะ
ไม่ได้หรอก
หรือว่ามันต้องไปเก็บข้างล่างหรือเปล่าว่ายน้ำลงไปเก็บอะ
ไม่แน่ใจ
อาจจะเราว่าใช่
ไม่คิดเอง
ใช่แน่ๆ เป็นไปได้ เราตัดทิ้งตลอดเลยอุ้ย
ใช่ครั้งหน้าแล้วกัน
พืชโตแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าลองดูว่ามันลงไปได้หรือเปล่าอาจจะลงไปได้นะตอนนี้เราเจอเกาะอีกเกาะหนึ่งแล้วเราจะมุ่งหน้าไปตรงนั้นเราเจอเกาะเกาะหนึ่งแล้ว พายเรือไปช่วยช่วยพายเรือ <laughs> จะได้ไปไวๆหน่อย พายไป
ไปเลย
เจอเกาะใหญ่กว่าเกาะเมื่อกี้นะรู้สึกได้เกาะนี้น่าจะใหญ่ขึ้น
เยอะกว่าเยอะบอกเลย
พายพาย ช่วย <laughs> ช่วยแรงลมแต่ลมก็ไปทางนั้นนะ รออีกนิดหนึ่งรอเทียบท่าก่อนอ่าวางเลยก็ได้เนี่ยตอนนี้ เราต้องลงไปเก็บด้วยนะเราคิดว่ามันน่าจะเก็บมาได้นะไอ้สมอเรือน่าจะใช่นะ
ไปไปไป
น่าจะเก็บได้ เราคิดว่านะแต่ก็ไม่แน่อาจจะเก็บมาไม่ได้ก็ได้ กินน้ำก่อนจะขึ้นไปบนเกาะนี่ไปผจญภัยบนเกาะกัน มีอะไรไหมครับบนเกาะนี้ เราจะเอาทุกอย่างที่เจอ
มีอยู่ในอยู่ในกระเป๋าแล้ว
ตัดไม้ตัดไม้ด้วย ตัดให้หมดเกาะเลยบอกเลยว่าไม้หมดเกาะแน่นอน ตัดไม้ได้แมงโก้ด้วยนะต้นนี้มันเป็นต้นมะม่วงเหรอต้นมะม่วงเตี้ยมากเลย <laughs> เตี้ยจังเลยต้นมะม่วงนี้ อ่ะตัดไปตัดไป เก็บทุกอย่างไปเลยนะ เอาให้หมดอ่ะนี่ขุด ขุดไม้เนี่ยเขาเรียกว่าขุดเลยเนี่ยตัดไม้สิตัดไม้ ตัดไปเลย ตรงนั้นมีถังด้วยอ่ะแต่มันอยู่ไกลไปหน่อยนะอุ้ยนั่นมันกล้องสี่เหลี่ยม กล้องสี่เหลี่ยมสองอันเลยอ่ะข้างหน้าเกาะ
ไหนเออเห็นละไกลเกินอ่ะ
จะต้องแบบต้องเล่นเรือไปนะ ต้องเล่นเรือไปอ่ะ แต่แต่เรือไม่รู้ว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านะ มันลอยนิ่งๆด้วยนะตรงนั้นอะ ทำไมเราเห็นนกบินไปบินมา อย่าไปจิกพืชเราล่ะเจ้านก <laughs> พืชหายหมดกลับไปนี่พืชหายหมดเลยนะ
เฮ้ยทันไปเนี่ย
มาเร็วฉลาม
เฮ้ยพัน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 
<laughs> ฉลามเกยตื้น เราต้องสร้างหีบเพิ่มเราขาดอะไรนะเมื่อกี้นี้ลืมดูขาดพลาสติกหนึ่งแล้วก็เชือกสอง เชือกน่าจะมีอยู่แล้วโอเค
พลาสติกเอาไป
เชือกมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราสร้างได้เนี่ย
อ่ะเราลอง
ก็ คราฟมานี่ อ่ะโอเคครับมาแล้ว
ไหนไหนลองกระโดดลงไปดิกระโดดลงไป เอามันขึ้นมา
วางก่อนวางนี่ก่อน <laughs> วางวางหีบก่อนวางหีบก่อนเอาให้มันเป๊ะๆหน่อยนี่เดี๋ยวเราเก็บของก่อนเพื่อเราจะไม่ได้รอดชีวิตกลับมา เพื่อจะไปแล้วไปรับเลย
<laughs>
ลงไปแล้วนะเดี๋ยวไปเอามานะ
ได้เลย
แล้ว ฉลามมา
ฉลามเหรอ ไม่เห็นอะ ได้ปะ
ไม่รู้มันจมลงไปใต้ดินอ่ะ
ก็ไปไม่ได้ไง
มันจมลงไปเลยอ่ะน่าจะเอาไม่ได้ละมั้งอุ้ย
ไงไง
ฉลามกัด
นี่ไง
ฉลามกัดเลย
นำไปหนึ่งที
มีปะการังด้วยข้างล่างอ่ะ
รีมูฟไหม
ทิ้งไปเลยก็ได้มันมันเอามาไม่ได้อ่ะ
รีมูฟไปอ่ะ
มันอาจจะเอาได้นะเพราะบางทีมันก็เห็นเป็นถังนะใช่ไหม
ก็ไม่แน่ใจจะลองครั้งหน้าก็ได้
บางทีเห็นเป็นถังอ่ะ
พายพายพายไปทางนู้นนะ
พายออกไปตรงด้านด้านซ้ายนี่มันมีนี่นะนะ
เฮ้ย เต็ม
มันมีนี่อยู่มีกล้องไม้สี่เหลี่ยมอยู่ เราจะไปเอา มันมันพายออกไปเนี่ย <laughs> โอเคพายออกอยู่ออกร่องทะเลต่อเนี่ยมีกล้องไม้สี่เหลี่ยมอยู่เดี๋ยวต้องไปเอา เจ้ากล้องสี่เหลี่ยม
ไปหรือเปล่า
นี่ กล้องสี่เหลี่ยมเอ๊ะเอ๊ะไม่ได้หรอก
เอ้ยเข้าของ
<laughs> ได้มาก่อนนู้นด้านขวาก็มีอีกอันหนึ่งนะเอาด้วย
ถึงปะเนี่ย
เดี๋ยวเราเปิดเปิดกาชาซุ่มกาชาปึ๊บ ได้ม่าน ได้ม่านมา แต่เราคงไม่ได้ไม่ได้ใช้ตอนนี้หรอกนะเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ทำอย่างอื่นก่อนอะ แต่ตอนนี้เรือเราแบบค่อนข้างโอเคแล้วนะ ดูแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
ใช่อาหงอาหารก็ได้แล้ว
เรียกว่าเรือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็เป็นเรือแล้วแหละเพราะมีมีมีนี่แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีใบนี่แล้วมันก็เป็นแพแล้วแหละใช่ไหมล่ะ
นี่ไงเริ่มเป็นแผลแล้วไงเป็นแผลแล้ว
<laughs> มันไม่ใช่แค่ไม้ลอยน้ำแล้ว
ใช่
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าดีกว่านะก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย